สวัสดีค่ะเพื่อนๆจินมาแล้วนะคะ วันนี้จินก็จะมาพูดในหัวข้อที่ว่า แสงสว่างในทางธรรม จุดประกายให้ชีวิต ให้พบแต่ความสดใส นะคะ อันนี้ก็จริงนะคะเขาบอกว่าแสงสว่างทางธรรมก็หมายถึงว่าถ้าคนไหนนะคะมีใจทางธรรมมากๆนะคะคือพูดง่ายๆว่าเข้าถึงธรรมนะคะคือคนเราสมัยนี้นะคะการเข้าถึงธรรมบางคนเนี่ยก็ อาจจะแบบ มุ่งแต่ทำมาแบบหากินไม่เคยเข้าวัดเข้าวาก็มีนะคะคือคนเราเนี่ยไม่ได้นะคะเพื่อนๆคือเราจะต้อง อยู่ทางโลกครึ่งหนึ่งอยู่ทางธรรมครึ่งหนึ่งนะคะเพราะว่าไม่นั้นเนี่ยนะคะ การที่ บางครั้ง การที่เราทำอะไรที่ เขาเรียกว่าผิดพลาดไปหรืออะไรเนี่ยแล้วเราไม่มีทางธรรมมายึดเหนี่ยวเนี่ยนะคะบางครั้งทำให้บางคนเนี่ยนะคะคือจิตฟั่นเฟืองหรืออย่างที่เขาบอกว่าคิดมากฟุ้งซ่านเป็นโรคนู่นโรคนี่ตอนนี้เห็นไหมคะคนเป็นโรคแบบ เขาเรียกว่า โรคซึมเศร้ากันเยอะมากถูกต้องไหมคะฉะนั้นแล้วนะคะคนเราต้องมีทางธรรมเพราะธรรมเนี่ยคือธรรมชาติถ้าเราเข้าใจนะคะเห็นไหมคะบางคนเนี่ยก็จะบอกว่าโอ๊ย คือช่วงนี้ไม่ค่อยสบายใจเลย นะ ไปทำบุญดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะพอเขาได้ทำบุญเข้าไปอยู่ในวัดมันร่มเย็นก็ทำให้จิตใจเขาเย็นขึ้นนะคะแล้วเขาก็เข้าใจว่า ชีวิตของคนเราเนี่ยนะคะมันก็ต้องคือฮาฟฮาฟคนละครึ่งอย่าอยู่ทางโลกอย่างเดียวแล้วจินก็เชื่อว่าคนเราทุกคนนะคะถ้ามีธรรมในหัวใจเนี่ยนะคะจะทำให้จากหนักเป็นเบาได้นะคะแล้วถ้าคนไหนเข้าถึงธรรม จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเข้าถึงธรรมจนหลงไม่ทำมาหากินอันนี้ก็ไม่ได้นะคะสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งไม่ได้นะคะเรายังต้องคนเรายังต้องมีชีวิตอยู่นะคะฉะนั้นถ้าใครที่ ทุกๆคนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยนะคะก็จะต้อง ไม่ว่า จะอยู่ทางโลกหรือทางธรรมนะคะก็ขอให้อยู่แบบฮับฮาฟคนละครึ่งนะคะแล้วก็เมื่อมีวิกฤตอะไรเนี่ยนะคะให้เราพยายามนะคะนึกถึงธรรม ให้มากที่สุดและเข้าใจว่าธรรมะก็คือธรรมชาตินะคะบางครั้งเรารู้สึกว่าโอ้ยเพื่อนคนนี้วีนจังเลยนะคะเราก็ต้องคิดว่าอ๋อคนเรามันก็มีร้อยพ่อพันแม่ขอโทษนะคะร้อย ร้อยพ่อพันแม่ถูกต้องไหมคะมันก็ต้องมีบ้างนะคะ เดี๋ยว ช่างเขาเหอะนะเราก็ ให้ช่างเขาเหอะให้เยอะๆนะคะหรืออย่างที่ผมบอกเดี๋ยวอะไรมันก็ผ่านไปถูกไหมคะเราอย่าเอาเก็บเขามาคิดนะคะเพราะว่า อย่างตัวจินเองเนี่ยบางครั้งจินเดินเจออะไรมาอะไรอย่างที่เขาวีนเนี่ยจินก็จะคิดว่าอ๋อ มันก็คือละครเรื่องหนึ่งหรือสิ่งสมมุติเห็นไหมคะถ้าเรามีจุดยืนของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่โกรธเขาเราก็จะนึกว่าอ๋อมันก็เป็นละครมันก็เป็นบทบาทของคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ เราก็จะไม่ไปเข้าไปปะทะนะคะเพราะว่าจินเชื่อว่าคนเราเนี่ยนะคะ ถ้าเรามีแต่ความรุ่มร้อนมีความปะทะอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะคะจิตมันจะสั่งนะคะแล้วเราจะรุ่มร้อนอยู่ตลอดเวลาเราจะไม่จิตเราจะไม่แบบอยู่ที่ไหนก็ร้อนนะคะ จิตเรามันก็จะสั่งแต่ความร้อนฮีทขึ้นมาเลยนะคะแต่ถ้าเราคอยประคองตัวเรานะคะว่า ไม่เป็นไรนะใจเย็นๆนะคะทุกอย่างมันก็เป็นธรรมชาติของมันไม่เป็นไรนะ วันนี้แก้ไขไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยแก้ไขนะคะอะไรแบบนี้นะคะทำใจให้ร่มๆอย่างที่เขาบอกนะคะหรือทำใจให้เย็นนะคะจินเชื่อว่าคน อารมณ์ร้อน กับคนอารมณ์เย็นยังไงคนอารมณ์เย็นนะคะ ก็ นะคะ ดีกว่าคนอารมณ์ร้อนนะคะแล้วคนอารมณ์เย็นเนี่ยนะคะก็จะมีสติ นะคะแล้วก็มีปัญญามากกว่าคนอารมณ์ร้อน ไปถามใครใครก็ไม่อยากจะอยู่ใกล้คนอารมณ์ร้อนหรอกใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วอยากฝากเพื่อนๆว่านะคะถ้า ใครที่เป็นคนที่อารมณ์ร้อนพยายามนะคะหรือให้คิดว่า นะคะ เมื่อเราเริ่มร้อนเราให้นับ1ถึง100นะคะหรือเดินออกมาจากเหตุการณ์ตรงนั้นนะคะแล้วกลับมาคิดว่า ทำไมเขาต้องเป็นแบบนั้นทำไมเหตุถึงเกิดแบบนั้นนะคะอย่าไปปะทะนะคะจินบอกเลยไม่ว่าเราจะปะทะกับใครหรือใครก็แล้วแต่คนในครอบครัวเราหรือคนที่ เราเพิ่งจะเจอนะคะมันก็ทำให้เราไม่มีความสุขนะคะเพราะว่าการที่เรามีอารมณ์ร้อนเนี่ยมันเท่ากับ เราเนี่ยจุดไฟเผาตัวเองก่อนแล้วถูกต้องไหมคะฉะนั้นแล้วถ้าเราเย็นได้มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าการที่เป็นคนอารมณ์เย็นเป็นคนที่มีรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ถามหาด้วยนะคะเพื่อนๆจินเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่าคนเราเมื่ออารมณ์ดีนะคะร่างกายเรารู้สึกมีแต่สิ่งดีๆผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะโรคภัยมันก็จะไม่มาเบียดเบียนนะคะคนที่ คิดเยอะวีนเก่งอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะบางคนโมโหจนเส้นเลือดแตกอันเนี้ยนะคะเราจะเห็นได้ง่ายๆเลยนะคะฉะนั้นแล้วนะคะ ฝึกนะคะเพื่อนๆนะคะจินเชื่อว่าทุกคนฝึกได้ฝึกให้ตัวเองเป็นคนอารมณ์เย็นนะคะและก็บางคนถ้าเข้าถึงธรรมะได้หรือธรรมชาติได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะบางครั้งเกิดอะไรขึ้นเราจะได้เข้าใจว่าอันนี้มันคือธรรมชาติของมนุษย์นั่นเองนะคะฉะนั้นแล้วนะคะอยากฝากเพื่อนๆว่านะคะไม่ว่า ใครที่จะมาปะทะกับเราหรือบางคนที่เขา หรืออย่างจินเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะคะคนไหนที่แบบมีอารมณ์กับจินเนี่ยบางครั้งจินก็จะนึกว่า แกจะบ้าก็บ้าไปคนเดียวฉันไม่บ้าด้วยฉันไปก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ปะทะเห็นไหมคะให้เรามีจุดยืนของตัวเรานะคะหรือบางครั้งเนี่ยนะคะบางคนที่เขาแบบ โลกเมื่อเรายังอยู่ในโลกนี้มันก็ต้องมีคนชอบเราอิจฉาเราเกลียดเราหรือไม่ชอบเราก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราถูกต้องไหมคะฉะนั้นแล้ว เราต้องทำตัวเองนะคะให้มีคนที่มีธรรมะใจร่มๆแล้วเราจะปลอดโปร่งอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขนะคะจินฝากเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้จินด้วยนะคะแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย